เรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ อ่า ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้ว ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติ เสร็จเรียบร้อยหรือยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังคะอ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ อ่าเรามาทบทวนห้าข้อครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วสุขบัญญัติแห่งชาติของเราก็คือข้อหนึ่งดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะคะ สองรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีนะคะ ข้อสามล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่ายนะ ข้อสี่กินอาหารสุกสะอาดไม่มีสารอันตรายเจือปนและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดนะคะหรือมีสีฉูดฉาดนะ ข้อห้าไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่เสพสารเสพติดนะคะ อ่ะต่อไป วันนี้เรามาต่อกันที่ข้อหก นะคะ ข้อหกถึงข้อสิบนะอ่าเรามาดูข้อหก ข้อหกนะคะสร้างสัมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น นะคะ ข้อเจ็ดป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ข้อแปดออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ข้อเก้าทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะคะ อ่ะแล้วเขาจะมีเพลงสุขบัญญัติอ่ะสุขบัญญัติแห่งชาติมาให้ฟัง เดี๋ยวครูลองเปิดดูนะว่านักเรียนจะฟังได้หรือเปล่า ได้ยินเสียงไหมลูก
ไม่
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
สุขบัญญัติแห่งชาติ
ได้ยินครับ
ได้ยินไหมคะ
พวกเราร้องให้ขึ้นใจจะได้ห่างไกลจาก
ไม่ได้ยินครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครู ทำไมไม่ได้ยินนะครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เล่นกันไหมบอกให้ไม่ยากหรอก แค่เราจะจำสิบข้อ
นักเรียนปิดไมค์ให้ครูหน่อยลูก ถ้าหนูไม่ปิดไมค์เสียงจะตีกันลูก
นี้ กับคนรุ่นใหม่อย่างเรา สิ่งที่สำคัญที่สุด คือสุขภาพที่ดีดี ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด แปรงฟันให้ทั่วสักสองนาทีล้างอาหารทำใจให้ร่าเริงและแจ่มใสไว้ทุกๆวัน เลือกกินอาหารที่สดและสุกอยู่เสมอ ล้างมือเป็นเรื่องสำคัญต้องทำทุกครั้งที่เราต้องกินล้างมือการพนันสุราอีกทั้งพวกยาเสพติดไม่ดี สร้างความสัมพันธ์ครอบครัว ป้องกันให้ภัยด้วยกาย ควรทำเป็นประจำคือเล่นกีฬาออกกำลังกาย สุขบัญญัติแห่งชาติพวกเราร้องให้ขึ้นใจจะได้ห่างไกลจากคุณหมอ สุขบัญญัติแห่งชาติทำได้รับรองเป็นต่อยิ่งทำยิ่งดีกับตัวเอง อยากจะอินเทรนด์กันไหมบอกให้ไม่ยากหรอก แค่เราจดจำสิบข้อนี้ เพราะคนรุ่นใหม่อย่างเราสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพที่ดีดี ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดแปรงฟันให้ทั่วทั้งสองนาทีล้างอาหารทำใจให้ร่าเริงและแจ่มใสไว้ทุกๆวันเลือกกินอาหารที่สดและสุกอยู่เสมอล้างมือเป็นเรื่องสำคัญต้องทำทุกครั้งที่เราต้องกินล้างมือการพนันสุราอีกทั้งพวกยาเสพติดไม่ดี สร้างความสัมพันธ์ครอบครัว ป้องกันให้ภัยด้วยกาย ควรทำเป็นประจำคือเล่นกีฬาออกกำลังกาย และที่สุดท้ายเป็นหัวใจของเด็กไทย เรื่องง่ายๆแค่นี้ หวังว่าจะทำได้ คือคิดและทำดีมีน้ำใจและเอื้อเฟื้อจำไว้ ล้างมือเป็นเรื่องสำคัญต้องทำทุกครั้งที่เราต้องกินล้างมือการพนันสุราอีกทั้งพวกยาเสพติดไม่ดี สร้างความสัมพันธ์ครอบครัว ป้องกันให้ภัยด้วยกาย ควรทำเป็นประจำคือเล่นกีฬาออกกำลังกายล้างมือเป็นเรื่องสำคัญต้องทำทุกครั้งที่เราต้องกินล้างมือการพนันสุราอีกทั้งพวกยาเสพติดไม่ดี สร้างความสัมพันธ์ครอบครัว ป้องกันให้ภัยด้วยกาย ควรทำเป็นประจำคือเล่นกีฬาออกกำลังกาย
อ่ะ เปิดหนังสือเลยที่สิบสาม เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ นักเรียนทำในสมุดได้เลยนะลอกลงสมุดได้เลยนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งครูนะ
คุณครูมีวัน คุณครูน้ำมีวันที่ไหมอ่ะ
ต้องให้เขียนวันที่ให้ดูเหรอคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวค่อยเขียนวันที่ค่ะทำให้เสร็จก่อนทำหกถึงสิบให้เสร็จก่อนเว้นเว้น เว้นบรรทัดไว้ที่ที่ที่เอาไว้เขียนวันที่นะคะ เว้นเอาไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะเดี๋ยวครูจะบอกให้เขียนวันที่ที่หลังนะคะ หนูไม่ต้องมองหน้าจอก็ได้ลูกในหนังสือมีลูกจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องเพ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องเพ่งนะ ปอเป้ไม่เขียนเหรอปอเป้ ไม่เขียนเหรอคะ เขียนข้ออ่าสุขบัญญัติแห่งชาติมีสิบข้อครั้งที่แล้วเราทำไปแล้วห้าข้อ ครั้งนี้ก็ทำอีกห้าข้อนะคะครั้งนี้คือข้อหกและข้อสิบถึงข้อสิบนะ อ่าเขาบอกว่าทำไมเราจึงต้องปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะเพราะว่า เราจะได้ ลดการเกิดโรค และป้องกันอันตรายต่างๆนะ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพของเราด้วยนะคะตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการเนี่ยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าหลักสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการ ไม่มีข้อไหนเลยที่ทำยากใช่ไหม เราสามารถปฏิบัติและทำตามได้ทุกข้อเลย นะคะไม่มีอันไหนยากเลยนะคะ ถ้าใครปฏิบัติตามนี้ได้สิบประการเนี่ย นักเรียนก็จะ มีสุขภาพที่ดี เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ยากนะคะ ร่างกายก็จะแข็งแรงด้วย
คุณรู้ต่อไป
ภูมิปิดไมค์หน่อยลูก ภูมิปิดไมค์หน่อยค่ะ ภูมิ
เสร็จเลยข้อหนึ่งอะ
ภูมิปิดไมค์หน่อยค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำไปแล้วนะคะ ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ ครั้งที่แล้วเราทำไปแล้วข้อหนึ่งถึงข้อห้ารอบนี้เราทำข้อหกถึงข้อสิบนะ
คุณครูมัน
นักเรียนไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายทีละข้อนะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเวลาครูถามค่อยเปิดไมค์ตอบนะคะ ภูมิปิดไมค์หน่อยลูก ปิดไปก่อนนะคะจนกว่าครูจะบอกให้เปิดนะคะ ถ้าเกิดครูยังไม่ถามก็ยังไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ อ่ะ เรามาดูทีละข้อนะคะ อ่ะนักเรียนทำข้อหกถึงข้อสิบไปเดี๋ยวครูจะอธิบายข้อหนึ่งถึงข้อห้าให้ฟังนะ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะคะ ก็คือการอาบน้ำสระผม ทำอะไรอีก ดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ของเรานะคะ ให้สะอาดนะคะ การอาบน้ำนะคะ ให้สะอาดและถูกวิธีก็ต้อง หนึ่งเราต้องล้างตัวด้วยน้ำสะอาดก่อน ใช้มือถูเพื่อ ล้างคราบเหงื่อออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ฟอกสบู่ให้ทั่วเลยนะฟอกสบู่ให้ทั่วเลยทำไมต้องบอกกับป หนึ่ง เพราะว่าป หนึ่งเนี่ยจะยังอาบน้ำไม่เป็นนะ ฟอกฟอกสบู่ให้ทั่วตัว หรือใช้ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำนิ่มๆเนี่ยขัดตัวเราเองก็ได้นะ ล้างตัวด้วยน้ำอ่าล้างตัว ด้วยน้ำให้อ่าล้างตัวด้วยน้ำสะอาดนะคะ เอาสบู่ออกให้หมดนะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยเช็ดตัวเราเนี่ยให้แห้งนะคะ ทุกจุดในร่างกายเลย อย่าให้อับชื้นนะ ต่อไปสระผมสระผม สระผมทำยังไงเราก็ต้อง ราดน้ำให้ผมเปียกเทน้ำยาสระผม แล้วก็ทำยังไงคะเกา นะบนเส้นผมแล้วก็เกาบนศีรษะเราเบาๆนะคะนวดเบาๆบนหนังศีรษะเราแล้วก็ใช้น้ำล้างยาอ่าน้ำน้ำยาสระผมเนี่ยออกจนสะอาดเลยนะ ถ้าเสร็จอ่าถ้าเส้นผมเราเนี่ยสกปรกมากเลยคะ ก็จะต้องล้างด้วยยาสระผมอีกครั้งหนึ่งนะ ล้างด้วยยาสระผมอีกครั้งหนึ่งจนหมดสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเนี่ยเช็ดผมให้แห้งนะ ต่อไป อ่าอาจจะมีคำถาม เราอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องอาบน้ำทุกวันเลย คำถามนี้ใครสงสัยบ้างทำไมเราต้องอาบน้ำทุกวันเลยไม่อาบบ้างได้ไหมนะคะ เราอาบน้ำทุกวันก็เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามร่างกายของเรานะคะเพราะว่าถ้าเราไม่อาบน้ำเราจะสังเกตได้เลยว่าตัวเราจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องอาบน้ำทุกวันนะ เพราะว่าตัวของเรา จะมีกลิ่นตัวนะคะถ้าเราไม่อาบน้ำเนี่ยกลิ่นพวกนี้ก็ก็จะทำให้รบกวนคนอื่น นะคะแล้วก็ทำให้เราเสียบุคลิกภาพนะคะ ภูมิครูยังไม่อนุญาตให้เปิดไมค์นะคะ อ่ะคำถามต่อไป ถ้าหลังอาบน้ำเสร็จแล้วเราไม่เช็ดตัวให้แห้งก่อนสวมเสื้อผ้าทำให้เกิดผลอย่างไร อ่ะฟังนะคะ ถ้าเราอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วไม่เช็ดตัวให้แห้งจะเกิดผลอะไรกับเรานะคะ จะทำให้เกิดการอับชื้นที่ผิวหนังนะ จะทำให้เกิดโรคผิวหนังกับเราได้นะคะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเกิดเชื้อราเชื้อรา สีขาวๆเป็นดวงๆนะคะ ทำให้ อ่าผิวหนังเราเนี่ย ได้รับ อันตรายนะคะ อ่ะต่อไป ทำไมเราต้อง ห้ามใช้เล็บเกาบนหนังศีรษะของเรา ขณะสระผม ก็เพราะว่าจะทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยอักเสบ หรือเป็นแผลได้นะคะ ไหนใครเคยเกาศีรษะของตัวเองจนเป็นแผลเลย เลือดเลย มีไหมแบบคันมากๆอ่ะ
โอ้
ใช่ แล้วเราก็เกา
โอ้
เกาจนเลือดเลยนะคะ จะทำให้บนหนังศีรษะของเราเนี่ยมีแผลนะคะนักเรียนนะฉะนั้นอย่า อย่าเกาเลยใช้เล็บไปเกานะคะ ถ้าล้างน้ำยาสระผมออกไม่หมด
มัน
จะทำให้เกิดผลเสียอย่างไร ถ้าเราสระผมแล้วเราล้างยาสระผมออกไม่หมด จะทำให้ผมของเราเนี่ย ร่วงหรือหลุดออกได้นะคะนักเรียน เพราะทำให้เกิดการแผลเนาะ การระคายเคืองต่อหนังศีรษะของเรานะคะ ถ้าเราล้างน้ำยาสระผมออกไม่หมดนะ ถ้าอ่ะ ถ้าเราสระผม แล้วเราเช็ดผม ไม่แห้ง ผมยังไม่แห้งเลย แต่ว่าเราก็นอนลงไปแล้ว จะทำให้ทำให้เกิดอะไรขึ้น จะทำให้เกิดเชื้อรานะคะ เชื้อราขึ้นที่หนังศีรษะได้นะ บนหัวเราเราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ จะทำให้เกิดเชื้อราบนหนังศีรษะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเช็ดผมไม่แห้งหลังจากที่เราสระผมแล้วเนี่ย ทำบ่อยๆเข้าบนหนังศีรษะเราก็จะมีเชื้อรานะคะ ต่อไป เราจะดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ยังไง เราก็ต้อง เสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ของเรานะคะ กระโปรงกางเกง เสื้อผ้าต่างๆของเราเนี่ย ก็ต้องเอาไปซัก แล้วก็ตากให้แห้งนะคะ พอผ้าแห้งแล้วก็ต้องเอามาเก็บ พับให้เป็นระเบียบนะ เราสามารถทำเองได้นะคะนักเรียน เราสามารถพับผ้าเองได้ เราอาจจะยังซักผ้าไม่ได้ แต่เราสามารถเก็บผ้าและเอามาพับได้นะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองเนาะ ถ้าอ่ะนักเรียนอาจจะถามว่า แล้วถ้าเกิดเราไม่ซัก เราไม่ล้างสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ไปแล้วอ่ะ มันจะมีผลอย่างไร ครูก็จะบอกว่าผลที่จะตามมาก็คือสิ่งของเครื่องใช้ จะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะคะ และก็ทำให้ผู้ที่ใช้อ่ะหรือตัวนักเรียนเองเนี่ยเป็นโรคได้นะคะนักเรียน ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรากินอะไรเนี่ย แล้วเราก็เอาไปวางไว้ นะ เอาไปวางไว้ เราไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรมาลงลงมาในแก้ว ลงมาในจาน ของเราหรือเปล่า แล้วแล้วเราเอามาใช้ต่อเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นโรคได้นะคะ อ้าวการสวมเสื้อผ้าที่เปียกชื้นถ้าผ้ายังไม่แห้งเราก็ไม่ควรนำเอามาใส่เนาะ ไม่ควรเอาเสื้อผ้าที่ยังไม่แห้งมาใส่นะคะถ้ามันยังชื้นอยู่ก็ต้องตากให้แห้งก่อนถ้าเราเอามาใส่จะทำให้ผิวหนังของเรา เกิดการระคายเคืองนะคะและกลายเป็นเชื้อราในร่มผ้าได้นะ การจัดสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบ นะคะ ก็จะมีประโยชน์ ภูมิปิดไมค์ให้ครูหน่อยลูก ห้ามเปิดนะจนกว่าครูจะบอกให้เปิดนะคะ การจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบ จะทำให้เกิดผลดีนะคะจะทำให้บ้านเราเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์มีพิษนะหรือโรคต่างๆนะคะหรือเชื้อโรคต่างๆนะคะ อ้าวไหนใครเสร็จแล้วใครถึงข้อ ใครถึงข้อแปดแล้วบ้าง ใครถึงข้อแปดแล้วอ่าพราวถึงข้อแปดแล้วนะ ใครถึงข้อเจ็ดอยู่ ข้อหกต้องเสร็จได้แล้วนะคะข้อหกต้องเสร็จแล้วนะคะ ไหนใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วเอ่ย ปาเป้ถึงข้อไหนแล้ว อ้าวหาวอีกหาวอีก นอนน้อย ปาเป้ถึงข้อไหนแล้วลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่เสร็จเลยครับข้อหนึ่งข้อหกก็ยังไม่เสร็จหรอครับ
ครับ เก็บวอแหวนก่อน
ดูตามในหนังสือนะลูกอย่าดูหน้าจอถ้าดูหน้าจอหนูต้องเพ่งนะคะ ดูในหนังสือจะเห็นชัดกว่านะ ถ้าทำเสร็จในชั่วโมงก็จะไม่ต้องมีการบ้านนะคะก็ไม่ต้องไปทำ ที่หลังนะถ้าทำเสร็จในชั่วโมงนี้ได้เลยนะคะ อ่าแล้วครูขออธิบายข้อหกถึงข้อสิบเลยเนาะทีเดียวเลยนะคะเราจะได้จบเรื่องนี้นะคะสุขบัญญัติแห่งชาตินะ อ่าข้อหกนะคะการสร้างสัมพันธ์ ในครอบครัวให้อบอุ่นเป็นอย่างไรล่ะอ่าเรามาดูคำอธิบายกันนะคะการสร้างสัมพันธ์ในครอบครัว ให้อบอุ่นนะคะ หรือให้มีความสุขเนี่ยนะคะ คือการที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองนะคะนักเรียนอยู่ในวัยเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ช่วยเหลืองานบ้านที่สามารถช่วยได้เช่น พับผ้ารดน้ำต้นไม้นะคะทำสิ่งที่นักเรียนทำได้นะคะช่วยเหลือผู้ปกครองนะคะ สองเคารพและเชื่อฟังนะคะพ่อแม่หรือผู้ปกครองญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเรานะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะคะ สามทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวเป็นประจำเช่นทำบุญ ตักบาตรทำงานบ้านนะคะ กินข้าวร่วมกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะ ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทก็คือ เช่นนักเรียน ใช้ของใช้และของเล่นอย่างระมัดระวังข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะถอดปลั๊กไฟหลังใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วนะคะ นะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอ่าเพื่อป้องกันอุบัติภัยนะ คือการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทนั่นเองนะคะนักเรียน ป้องกัน ไม่ให้มันเกิด อุบัติเหตุหรืออุบัติภัยต่างๆนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเป็น สิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะส่วนใหญ่มันเกิดมาจากความ ประมาทนะคะ แล้วก็มีผล ทำให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตได้เลยนะคะ ต่อไป ข้อแปดออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีอ่า เนื่องจากว่าการออกกำลังกายนะคะเป็นประจำเนี่ยจะทำให้เรามีสุขภาพดีและไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบออกกำลังกายก็ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ และเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ เราต้องตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละครั้งนะคะเพื่อ เพื่อเกิดว่าเราอาจจะเป็นโรคอะไรแต่ว่าเรายังไม่รู้ตัวนะการตรวจสุขภาพประจำปีก็ทำให้เราเนี่ย รู้ได้เร็วขึ้นและป้องกันและรักษาได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อไปข้อเก้านะคะ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอเนี่ยคือหนึ่งคิดแต่ใน สิ่งที่ดีนะร่างอ่าจิตใจเราจะได้เบิกบานนะคะสองทำกิจกรรมที่ตนเองชอบเพื่อสร้างความร่าเริงแจ่มใสให้กับตัวเรานะคะ สามทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกเพลิดเพลินเช่นฟังเพลง เล่นกีฬาอ่านหนังสือนะคะทำให้เรารู้สึกเนี่ยเพลิดเพลินนะคะทำให้ร่างกายเราไม่ ขุ่นมัวนะ เราจะได้มี จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะและสุขภาพเราก็จะดีด้วยนะคะต่อไปข้อสุดท้ายก็คือมีสำนึกต่อส่วนรวมนะคะ ร่วมทำสิ่งที่ประโยชน์ต่อสังคมนะ ทุกคนคนทุกคนเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ยนะคะอาศัยสิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตเนาะเราจึงมีสำนึกต่อส่วนรวมโดยการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมคือหนึ่งลด หรือหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ก่อให้เกิดมลพิษนะคะต่อสิ่งแวดล้อมเช่น พลาสติกโฟมนะคะถ้าเรา ไม่ไม่ไม่ใช้พลาสติกหรือโฟมเนี่ยมันจะช่วยลดขยะได้เยอะเลยนะคะ ทิ้งขยะในถังขยะและกำจัดขยะในบ้านนะคะทุกวันนะคะ ใช้ส้วมเสร็จแล้วต้องราดน้ำให้สะอาดทุกครั้งนะคะห้องน้ำนะคะหรือส้วมนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องราดน้ำให้สะอาดทุกครั้งนะต้องทำให้เคยชินนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าห้องน้ำแล้วเราไม่ไม่ทำให้สะอาดเนี่ย มันจะทำให้มันติดตัวมาเนาะเพื่อถ้าเกิดนักเรียนมาโรงเรียน แล้วนักเรียน ฉี่เสร็จหรือ อื้อเสร็จเนี่ย และนักเรียนออกมาเลยไม่ได้นะคะนักเรียนต้องราดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ราดน้ำให้เรียบร้อยหันกลับไปมองดูว่าเรียบร้อยหรือยัง ถ้าเกิดเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาได้นะคะ อ่าเป็นสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้โดยที่ ไม่มีความอ่าไม่ไม่ยาก